กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายหมดสุขคู่สุขคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมพี่น้องอ่ะ มื้อนี่สิมากินอ่า กินส้มพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้น มะม่วง เขาเขาเอิ้นหยังมะม่วงหาวมะนาวโห่บ่พี่น้อง อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นมาเอามาฝากเนาะเขาฝากมาให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็เอามาให้สาวน้อยกินนำพี่น้องเพิ่นใจดีหลายเนาะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆมื้อนี้ก็สิมากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง อือหือ คือส้มแท้
ไม่ทำได้แล้ว
อ๋อ
แซ่บหลายพี่น้อง
<laughs> พี่น้อง ไม่ได้ส้มดอกเมื่อกี้เห็ดเอา
กินเปล่า
กินเลยเด้อพี่น้อง อือหือ สุดยอดเลยทีเดียว อือหือ อือหือ ก็เลย มะกอกพี่น้องมะกอกบ้านเฮานี่พี่น้อง กินส้มพี่น้อง อือหือ แซ่บมะกอกนี่แซ่บหอม อยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นคุมือคุมือ หนาว อันนี้คือ สตูดิโอของเฮาเองพี่น้อง <laughs> สตูดิโอส่วนตัวพี่น้อง ว่าฝนตกต้องมาถ่ายคลิปอยู่ สตูดิโอควรตัวส่วนตัว ฝนตกอากาศเย็นพี่น้องเอ้ย
สด
อืมเอาแม่นเลยบ่
ใช่แล้ว
เฮ้ยแซ่บขังเราจัง
แซ่บหลาย
มักแห้งเนาะชมเนี่ย
แม่นแล้ว
แซ่บเนาะ คนรู้จักกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอามาฝาก เพิ่นใจดี อืม แซ่บบ่แม่นหวะ
แซ่บ
แซ่บ
สุด
เอาเลยชมเลย
หวานเจี๊ยบ
เลยให้น้อง ถ้าหน่อยสิสด แซ่บ
หวาน
อือหือ
แต่
แซ่บ ไม่ได้ชมพี่น้อง บ่เคยกินแต่กินก็แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง ไปเด้อพี่น้อง กินส้มนำกันเด้อแซ่บๆนี่ อืม อืม สุดยอดเลยทีเดียว แซ่บ
จะเรียกว่า
กินหลายๆแซ่บเลย นี่พี่น้อง อืม
แต่
แซ่บ แซ่บ โอ้เสียง เสียงรถกะดังกะขอโทษขออภัยพี่น้องว่าสุขุทุกคนเด้อพี่น้องมันสิดังแน่ เพราะว่า บ้านอยู่ข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ แต่ข้างหน้าก็สิเป็นโรงพยาบาลพี่น้องก็เลยรถแบบรถโรงพยาบาลมันก็เลยหลายพี่น้อง ผิด
เหรอ
ว่าได ใช่อีนางเลย น้องชายโทรมาพี่น้อง น้องชาย นี่แหละ คนนี้แหละอยากได้รถอยากได้โทรศัพท์อยากได้ทุกอย่างพี่น้องเลย
ไปอะไปไปอะไปไป
นี่แหละน้องชาย
เอาไปนะแม่เพชร เพชร โด
อีนางอยู่ไส
ไปไปไป ไปเลยมันจะนั่งอยู่นี่พลอย นั่งนะ เชื่อมในพลอย นั่งเปิดกล้องหลังให้
หยุดวันครูเลยเนาะ
แต่บ้านไม่ต้องเรียก
เพิ่นเตะบ้านพุ่นน่ะ เขามาคักแท้
ชอบชอบ
เออ นี่พี่น้องเอาอีกคำหนึ่ง
ให้นั่งเรา
แซ่บๆเลย
เอาขึ้นเรื่องแสงนะ
อืม
แซ่บมาก ลองสุก
แซ่บมาก พอแล้วพี่น้องเอ้ยกินหลายก็บ่ได้ดอก
แซ่บท้อง
แสบท้องเดี๋ยวแมลงเฮ็ดงานนี่พี่น้องเดี๋ยว สิยาก อย่างไปจับโทรศัพท์น้อง พี่น้องลูกสาว ลูกสาวล่ะ อาแม่โทรเมื่อบ่เคยเว้านำพี่น้องเอ้ย บ่บ่ว่าซั่น ลูกสาวก็ได้
หน้าตายอีสังมันตก
กินหยังลูก
กินนมมาเด้อ แกบอกให้แบบกินนะ แปดหกหัวขาด
กินขนมกะหลายพี่น้องเอ้ย ดื้อก็ดื้อ มานั่งนี่
นี่เด้อตัวนี้แหละสัญญาณมาแบบ นี่ลูกเจ้าก็จักไปสายบ่ว่าวน้ำตาม
ฉีดไหนหน่อย ฉีด คอ ฉีดขี้แห่นะ
อย่างนี้
แย่ไม่กิน
ขี้แห่นะ มาดามฟินหอมพี่น้อง บ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องนี่
นี่ละ
แบบดีใจหอมได้ครั้งแรกจะพาว
หอมจริง
ได้ได้ครั้งแรกก็เลยดีใจแบบเห็นเขาใส่ดาราเขาใส่หลายหลายเนาะชาวหน่อยเมื่อก่อนเขาขายขวดละพันชาวหน่อยก็บ่มีเงินซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาขายสี่ขวดสองพันชาวหน่อยก็เลยซื้อมาแล้วก็แบ่งกันคนละ คนละขวดก็ถือขวดละห้าร้อยเนาะพี่น้องเนาะ หอม แบบอ่ะพี่น้องที่ได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนทุกคนเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้สาวหน่อยหน่อยเด้อจ้าขอคนละไลค์คนละแชร์เนาะเพื่อจะได้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องฝากช่องสาวน้อยพาเฮ็ดพากิน Channel หน่อยเด้อ สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย